สวัสดีค่ะ คุณครูแชมป์นะคะ วันนี้จะชวนนักเรียนมารู้จักการจัดหมวดหมู่หนังสือในระบบทศนิยมดิวอี้กันค่ะ ค่ะ การจัดระบบหมวดหมู่นะคะในทศนิยมดิวอี้เนี่ยนะคะ ก็เริ่มจากเมวิลดิวอี้ค่ะ ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ชาวอเมริกันนะคะ เกิดที่อดัมเซ็นเตอร์ นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกานะคะ เป็นผู้คิดค้นขึ้นค่ะ เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาค่ะ พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวา พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ เมวิลดิวอี้นะคะ คิดระบบการจัดหมวดหมู่แบบทศนิยมขึ้นในเดือนพฤษภาคมค่ะ พศ สองพันสี่ร้อยสิบหก นั่นเองค่ะ ก็มีความสนใจในห้องสมุดเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ศึกษาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามของมหาวิทยาลัยแฮมเฮิร์สค่ะ ในรัฐแมสซาชูเซตส์ด้วยนะคะ ก็เขามีความรู้เนื่องจากไปศึกษาค้นคว้าเนี่ยจากห้องสมุดหลายๆแห่งด้วยกันนะคะ แล้วก็เริ่มคิดระบบการจัดหมวดหมู่แบบทศนิยมขึ้นนะคะ แล้วก็มีการนำเสนอต่อคณะกรรมการห้องสมุดวิทยาลัยนั้นนะคะ และมีการจัดรูปเล่มเป็นครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ ซึ่งมีการปรับปรุงอยู่เสมอเลยนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วระบบทศนิยมดิวอี้จะใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์แทนชนิดของหนังสือค่ะ โดยใช้ตัวเลขสามหลัก แล้วก็ใช้จุดทศนิยมหลังเลขหลักร้อยนะคะ เพื่อช่วยแบ่งเนื้อหาวิชาให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการใช้ทั้งในห้องสมุดโรงเรียนนะคะ แล้วก็ห้องสมุดทั่วโลกเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ การแบ่งครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็จะแบ่งความรู้ต่างๆเป็น สิบ หมวดใหญ่นะคะ โดยใช้ตัวเลขหลักร้อยเป็นสัญลักษณ์ค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่หมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ จนถึง เก้าศูนย์ศูนย์ นะคะอ่ะ มาดูกันนะคะว่าหมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ก็คือความรู้ทั่วไปนะคะ บรรณารักษศาสตร์ค่ะ หนึ่งร้อย ปรัชญานะคะ จิตวิทยา สองร้อย ศาสนา สามร้อย สังคมค่ะ สี่ร้อย ภาษานะคะ ก็ นักเรียนสนใจไหนก็ลองไปดูนะคะ ต่อไปค่ะ หมวด ห้าร้อย ค่ะ ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ค่ะ หกร้อย เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ประยุกต์ เจ็ดร้อย ศิลปกรรมนะคะ นันทนาการนะคะ แปดร้อย วรรณคดี วรรณกรรมนะคะ ส่วน เก้าร้อย ก็จะเป็นภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หรือว่าจะเป็นประวัติบุคคลสำคัญ ก็อยู่ที่หมวด เก้าร้อย เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในการแบ่งครั้งที่สองนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวเลขในหลักสิบนะคะ ก็คือตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า ค่ะ เพื่อแทนการจัดหมวดหมู่ในครั้งที่สองนะคะ อย่างเช่น ศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็จะเป็นบรรณานุกรมแคตตาล็อกหนังสือ ศูนย์หกศูนย์ เป็นองค์กรเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ วารสารการพิมพ์หนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะใช้เป็นตัวเลขหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะ การแบ่งในครั้งที่สามนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นอีก สิบ หมวดหมู่ย่อยนะคะ โดยใช้เป็นเลขหลักหน่วยนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตก็จะเห็นว่าหลักหน่วยนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้านะคะ อย่างเช่น หกสี่ศูนย์ เนี่ย ก็คือเกี่ยวกับคหกรรมศาสตร์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นย่อยๆอีกเช่น หกสี่หนึ่ง อาหารและเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในครั้งที่สี่ค่ะ ก็จะใช้จุดทศนิยมค่ะ เพื่อที่จะแบ่งให้ได้หลากหลายตำแหน่งแล้วก็ได้หลากหลายสาขาวิชานะคะ อย่างเช่น เก้าห้าเก้า เนี่ย เป็นประวัติศาสตร์ในประเทศเอเชียอาคเนย์ก็จะแบ่งย่อยเป็น เก้าห้าเก้าจุดหนึ่ง ประวัติศาสตร์ประเทศพม่า เก้าห้าเก้าจุดสาม ประวัติศาสตร์ประเทศไทยอย่างนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็คือการจัดหมวดหมู่แบบดิวอี้นะคะ หรือว่าการจัดหมวดหมู่ในระบบทศนิยมดิวอี้ค่ะอ่า เรามาดูข้อดีนะคะ ก็คือสามารถศึกษาวิธีการใช้เลขหมู่ได้ด้วยตนเองค่ะ สัญลักษณ์เนี่ยมีการปรับปรุงให้เหมาะสมได้ตามขนาดของห้องสมุดนะคะ แล้วก็มีดัชนีในการช่วยค้นคว้าด้วยนะคะ ก็เหมาะสำหรับ อ่า นักเรียนนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วๆไปค่ะ ส่วนถามว่าข้อเสียมีไหมนะคะ ข้อเสียก็มีนะคะ บ้างพอสมควรค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเลขหมู่นะคะ ที่เกี่ยวกับทางแถบทวีปยุโรปนะคะ มันก็จะค้นยากไปใน อ่า เขาเรียกว่าไงในสำหรับประเทศไทยนะคะ หรือว่าหนังสือในหมวดวรรณคดีอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็จะทำให้ค้นคว้าได้ยากขึ้นอยู่กับลักษณะการประพันธ์ค่ะ การขยายเลขหมู่เนี่ยทำได้ยากนะคะ แล้วก็อาจจะไม่มีหมวดหมู่สำรองให้ค้นคว้าอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ของเลขเรียกหนังสือนะคะ ในการจัดหมวดหมู่ในระบบทศนิยมดิวอี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขนะคะ อ่า แล้วก็ชื่อผู้แต่งแล้วก็ปีที่พิมพ์นะคะ คุณครูนะคะก็หวังว่าคลิปนะคะ เกี่ยวกับการจัดหมวดหมู่ในระบบทศนิยมดิวอี้เนี่ย น่าจะมีประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงวันนี้แล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ได้ลองศึกษาเพิ่มเติมค่ะ และวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ